เรื่องของการลงทุนของ OpenAI นี่แหละนะคะที่เราคุยกันเมื่อกี้ว่ารายได้หลักหมื่นล้านนะคะแต่ว่าลงทุนหลักระดับ trillion ก่อนหน้านี้แซมอัลแมนก็ไปออกรายการพอดแคสต์หนึ่งนะคะนักลงทุนก็ถามเขาเรื่องนี้เหมือนกันซึ่งเขาก็ไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดเจนนะคะ
ก็น่ากังวลไงครับ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเขาก็ต้องออกหุ้นกู้ อาจจะระดมทุนรุนแรงมากขึ้น แล้วถ้าเกิดสิ่งที่เขาทำไปมันไม่ใช่ก็แตก แต่ผมมองว่ายิ่งเป็นแบบนี้แปลว่ามันจะเกิดเหตุการณ์การปั่นครั้งใหญ่ คุณจะระดมทุนออกหุ้นกู้ให้มีคนมาลงทุนมากกว่านี้แปลว่าคุณต้องปั่นบางอย่างขึ้นมาก่อนถูกป่ะให้คนหายกลัวแล้วก็เชื่อมันต้องมีเกมหลอกครั้งใหญ่กันเกิดขึ้น ก็กังวลครับเป็นจุดเริ่มก็แบบว่ามันเริ่มแล้วมันกำลังจะเริ่มแล้ว มันกำลังจะสร้างวิมานในอากาศให้เราได้จินตนาการก็ใกล้แล้วก็คือมันกำลังเป็นจุดเริ่มอะไรอย่างเงี้ยแต่นั่นหมายความมันมีเวลาให้ปั่นนะฮะแล้วว่าฟอร์มมันกำลังจะเบ่งบานมากกว่านี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะทีนี้คือ จุดหนึ่งอยากฟังมุมพี่ปิงนะคะเรื่องของการลงทุนของ OpenAI นี่แหละนะคะที่เราคุยกันเมื่อกี้ว่ารายได้หลักหมื่นล้านนะคะแต่ว่าลงทุนหลักระดับ trillion ก่อนหน้านี้แซมอัลแมนก็ไปออกรายการพอดแคสต์หนึ่งนะคะนักลงทุนก็ถามเขาเรื่องนี้เหมือนกันซึ่งเขาก็ไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดเจนนะคะถ้าเป็นมุมของนักวิเคราะห์เนี่ย คิดว่าเรื่องนี้มันน่ากังวลไหมคะรายได้หลักหมื่นแต่ลงทุนหลักล้านล้าน
เขาก็ดูเลี่ยงๆบาลี ที่เขาตอบอะครับในพอดแคสต์อะแต่ว่า ก็น่ากังวลไงครับถ้าเป็นอย่างเงี้ยเขาก็ต้อง ออกหุ้นกู้ นะครับอาจจะระดมทุนรุนแรงมากขึ้นนะครับแล้วถ้าเกิดสิ่งที่เขาทำไปมัน ไม่ใช่ก็แตก แต่ผมมองว่ายิ่งเป็นแบบนี้แปลว่ามันจะเกิดเหตุการณ์การปั่นครั้งใหญ่ คุณจะระดมทุนออกหุ้นกู้ ให้มีคนมาลงทุนมากกว่านี้แปลว่าคุณต้องปั่นบางอย่างขึ้นมาก่อนถูกป่ะให้คนหายกลัวแล้วก็เชื่อ มันต้องมีเกมหลอกครั้งใหญ่เกิดขึ้นผมถึงบอกว่าฟองสบู่เนี่ยมันยังไม่ได้ถึงจุดแตกเพราะว่า มันต้องมีเกณฑ์ต้มคนดูครั้งใหญ่ก่อน ก็กังวลครับเป็นจุดเริ่มก็แบบว่ามันเริ่มแล้วมันกำลังจะเริ่มแล้ว กำลังจะสร้างวิมานในอากาศให้เราได้จินตนาการโอ้ลงทุน 1.4 ล้านล้าน นะฮะกลายเป็น
ค่ะ
AGI นะครับ Artificial General นะฮะโอ้โห โอ้อินเดียโอ้ใหญ่โตมันกำลังจะสร้างวิมานในอากาศให้เราได้จินตนาการก็ใกล้แล้วแหละ
ค่ะ
ก็คือมันกำลังเป็นจุดเริ่มอะไรอย่างเงี้ยแต่นั่นหมายความ มันมีเวลาให้ปั่นนะฮะแปลว่าฟอร์มมันกำลังจะเบ่งบานมากกว่านี้
ค่ะ
คุณกลัวก่อนก็ได้คุณเก็บตังค์ก่อนรอก่อนรอวันแตกก็ได้แต่เราไม่รู้ไงมันอาจจะใช้1ปี2ปีข้างหน้าหรือคุณจะตามมันไปก่อนไหม เก็บเกี่ยวไปกับมันก่อนอีก1ปีวิธีการที่ดีที่สุดก็คือคุณอย่าเพิ่มการลงทุน ก็เอาเงินลงทุนก้อนเนี้ย ลงทุนไปพอได้กำไรปุ๊บถอนทุนออกมาก่อนแล้วก็เอากำไรลงทุนต่อไปเรื่อยๆก่อนก็จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้
ค่ะแล้วคือแสดงว่าการที่ ลงทุนมากเนี่ยก็น่ากังวลจริงถูกไหมคะแล้วคือการลงทุนที่มันเชื่อมโยงกันเป็นวนลูปล่ะคะพี่ปิงที่ ทั้ง Nvidia OpenAI Oracle Broadcom Microsoft Amazon คือเขาพันกันเป็นก้อนเลยนะคะมันถ้า กระทบบริษัทหนึ่งมันก็กระทบทั้งยวง
ก็จุดเริ่มต้นเหมือนกัน นะครับเขามันเหมือนแบบอารมณ์เหมือนเป็นมุกอะคุณกีตาร์คุณจะทำยังไงให้คนมันมีความ มั่นใจนะครับว่าทุกอย่างมันจะไปต่อได้ก็ต้องสร้าง story ตอนนี้เขาใช้ story ของการร่วมมือกัน
ค่ะ
OpenAI ทำดีลกับ AMD AMD ปรับเพิ่มขึ้น ใช่ไหมอยู่ดีๆเดี๋ยว NVIDIA ก็มาจอยด้วย <laughs> กลายเป็นวงใหญ่อะไรเงี้ยคือมันกลายเป็น
ค่ะ
ก็ ช่วยกันปั่นถ้าในแวดวงของเอามาเปรียบเทียบกับหุ้นไทยอ่ะก็อารมณ์เนี้ยสร้าง story
ค่ะ
แต่บังเอิญนั่นมันเป็นระดับโลกเราจินตนาการถึง bubble ขนาดใหญ่ไม่ออกไง แต่มันไม่แตกเร็วๆนี้เพราะมันเพิ่งเริ่มที่จะจับมือกันเองพอจับมือเสร็จปุ๊บมันก็ต้องมีผลลัพธ์ของการจับมือออกมาให้เห็นว่าโอ้โหนี่ไงเห็นไหมจับแล้วมันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ และถ้าทำอย่างนี้ต่อนะเดี๋ยวมันจะยิ่งใหญ่ไง อันนี้ step แบบบรรดาขาหุ้นในบ้านเราเลย
ค่ะ
ซื้อกิจการนี้ให้มันเกิดเรื่องของอะไรครับ ใช้ศัพท์เท่ๆก็ ecosystem <laughs> ecosystem เดี๋ยวขนาดแค่ฉันมีแค่นี้ยังใหญ่ขนาดนี้เลยถ้าฉันมีอีกกิจการ2กิจการฉันจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ อารมณ์นี้แหละ ก็ ถึงได้บอกว่าเราอยู่ในยุคฟองแล้วฟองอ่ะมันกำลังจะใหญ่มากขึ้นคำถามคือ คุณจะตามกับมันไหมแค่นั้นเองถ้าคุณตามมีวิธีเดียวที่อาจจะทำให้คุณอยู่รอดปลอดภัยก็คือ อย่าเพิ่มทุนตัวเองใช้ทุนตัวเองเท่านี้พอมันเริ่มได้ผลกำไรปุ๊บถอนทุนออกเอากำไรเนี่ยเป็นตัว invest ต่อ นะครับ
ค่ะ งั้นแปลว่าคือก็ไม่ใช่ว่าคุณหนีหรือว่าไม่ลงทุนหุ้นเหล่านี้ใช่ไหมคะคือเอาตัวกำไรมาลงทุนแล้วก็ลงทุนในระดับที่จำกัด
ครับครับ ใช่ๆ อันนี้คือแท็กติกนะถ้าเราคิดว่ามันต้องมีบึ้มอ่ะ แต่ย้ำว่าผมว่าอีกนานกว่าจะบึ้มเพราะว่าเงินเขาหนาจริงๆ
อืม
พอเงินหนา ต่อให้มันเดี้ยงลงมาเขาก็จะมีเรื่อง Treasury buyback ในตอนนี้ นะครับก็ ประมาณนี้นะครับ
ค่ะแล้วกลุ่มไหนที่พี่ปิงมองว่ามันเป็นโอกาสจริงๆนะคะในจังหวะที่ราคาสินทรัพย์มันยังพุ่งมันยังขยายตัวต่อนะคะ Mag 7 ที่เป็นตัวท็อปเลยนะคะหรือว่า กลุ่มที่เป็นแถว2รองลงมาสายชิป Semiconductor Quantum Robotics นะคะคือเราควรจะลงทุนตรงไหนที่มันยังคว้าโอกาสได้แล้วก็จำกัดความเสี่ยงได้ด้วย
คือ หลักๆแล้วครับต้องเข้าใจก่อนว่า10บริษัทขนาดใหญ่ในอเมริกาตอนนี้เนี่ย โอ้โห ไซส์มันเนี่ย ใหญ่โตมโหระทึกอะครับ Market Cap รวมกันแล้ว 20 กว่าล้านล้านนะฮะก็ใหญ่เทียบเท่ากับ GDP อเมริกานะครับใหญ่กว่าตลาดหุ้นยุโรปใหญ่กว่าตลาดหุ้นญี่ปุ่นใหญ่กว่า GDP ญี่ปุ่นเอาแค่ NVIDIA บริษัทเดียวก็ใหญ่กว่า GDP ญี่ปุ่นแล้วนะครับ
ค่ะ
แปลว่าเราจำเป็นต้องมีพวกนี้เป็น core port ก็ถ้าเกิดคุณอยากจะชนะ benchmark อ่ะคุณก็ต้องมี benchmark ไว้อยู่ในพอร์ต
ค่ะ
ที่เหลือคุณก็ประกอบไปด้วยพวก satellite นะฮะเป็นพวกพอร์ตแบบว่าตัวเร่งเช่นพวก Quantum Semiconductor นะครับCyber Security อื่นๆเนี่ยมันเป็นตัวประกอบข้างนอก ก็ต้องวางกลยุทธ์แบบนั้นนะครับมันถึงจะพอให้พอร์ตอ่ะมันดีกว่า benchmark ได้นะครับ
ค่ะ แล้วพวกสายลง ETF ล่ะคะพี่ปิงคะเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็จะฮิตนะคะ
ครับ
NASDAQ เลยนะคะแล้วก็จัด QQQ นะคะหรือ S&P เราก็ไป กองที่เป็นตัว ETF S&P นะคะคือพวกเบสกับดัชนีเนี่ยจังหวะที่มันมีความเสี่ยงแบบนี้ valuation สูงแบบนี้นะคะมันเป็นการลงทุนที่เหมาะสมไหมในตอนนี้หรือว่าเราก็ใช้วิธีเก็บสตางค์รอแบบคุณปู่บัฟเฟตต์ทำ
ผมยังไม่ได้กังวลอะไรกับตลาดว่ามันจะลงอะมากอะครับอย่างที่เราเอาเหตุผลเมื่อกี้ไปวางไว้ทั้งหมดอะครับ
ค่ะ
ก็ผมยังคงเชื่อว่าตลาดมันมีสิทธิ์เขย่าขึ้นต่อเขย่าขึ้นเลยนะ เหตุผลนั้นก็คือคุณดูได้จากการทำงานของทรัมป์กับสกอตต์เบสเซนต์ตอนแรกก่อนที่ทรัมป์จะมาเนี่ยเรารู้ว่าทรัมป์จะมาผมก็คุยกีตาร์ว่าปีนี้ผมกลัวละทรัมป์อาจจะทำให้หลายๆอย่างไอ้ที่ซุกไว้ใต้พรมมันเป็นแมลงสาบโผล่ขึ้นมาแล้วแตกได้
ค่ะ
นะครับเรื่องของภาษีการค้าต่างๆน่าจะเป็นตัวจุดชนวนเรื่องไม่ดีให้เกิดขึ้นนะครับปรากฏว่าหยินก็ต้องมีหยางอะเนาะ นะครับเขามีสกอตต์เบสเซนต์เว้ยแล้วพอเราได้ทำความเข้าใจกับสกอตต์เบสเซนต์ขึ้นไปเรื่อยๆโอ้โหคนนี้มันโหดอ่ะเก่งมาก เราเห็นได้จากเหตุหลายๆเหตุการณ์ที่เขาเป็นคนประคองให้ทุกอย่างมันมาได้ถึงวันนี้อันนี้โดยย่อนะเล่าโดยย่อนะครับ แล้วถ้ามองโดยยุทธศาสตร์ทั้งหมดแล้วอ่ะ ผมเชื่อว่าเขาจะทำให้มันใหญ่กว่านี้ ง่ายๆล่าสุดเนี่ยทรัมป์ก็ไปพูดกับพวกวุฒิสมาชิกของริพับลิกันเฮ้ยมันกระทบกับตลาดหุ้นแล้วนะ แปลว่าพวกยูเลิกเล่นกันได้แล้วยอมกันได้แล้วเห็นปะ แปลว่ามันจะมีช็อตอะไรเกิดขึ้นอีก Government Shutdown ได้ข้อตกลง Government Shutdown ได้ข้อตกลงหุ้นก็ต้องมา เรื่องของ tariff นะฮะอาจจะรอศาลแต่ tariff อาจจะเป็นปลายปีหรือต้นปีหน้านะครับ ก็อาจจะเป็นข่าวดีก็ได้นะครับ นั้นภายใต้ทรัมป์กับสกอตต์เบสเซนต์มันจะมีข่าวดีเข้ามาเรื่อยๆ S&P มันก็จะลงมาแป๊บเดียวแล้วก็ขึ้น สถิติมีเรื่องนึงที่น่ากลัวนะครับก็คือปีไหนก็ตามที่ขึ้นมากกว่า 15% ลูกสวัสดีก่อนสวัสดีคุณผู้ชมลูกค้าข่าวลูกไม่สบายสวัสดีคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีค่ะ
นะ ก็ สถิติคือปีไหนที่ S&P 500 เนี่ยมันบวก 10 เดือนแรก 10 เดือนแรกก็คือ 1 ถึงตุลาคมเนี่ยเกิน 15% นะครับในอดีตเนี่ยมี 20 กว่าครั้ง 30 ครั้ง ปรากฏว่า ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือเดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนตุลาคมอ่ะมันมักจะปรับเพิ่มขึ้นเกือบทุกปีมีปีเดียวเองใน 30 กว่าปีที่ลงที่เหลือบวกหมดเลยนะ อันนี้ที่หนึ่งอันที่สองมีสถิติที่น่ากลัวอีกก็คือ ตอนนี้ตลาดหุ้นอเมริกามันบวกขึ้นมาประมาณ 6 เดือนและไม่รู้ว่าจะบวกเป็น 7 เดือนติดไหมในเดือนนี้แต่ที่แน่บวกมาแล้ว 6 เดือนมันดูเหมือนเว่นเว้ยาวนาน แต่มันเคยมีเว่นเว้ยาวนานกว่านี้
ค่ะ
คือบวก 10 เดือนติดแล้วตอนนั้นมันคือสมัยใครสมัยทรัมป์นั่นแหละทรัมป์แรกเลยปีแรกของทรัมป์เลยปี 2017 S&P 500 บวกมาตั้งแต่เมษายนยาวจนถึงมกราคมปี 2018 บวกทุกเดือนมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ผมก็เลยมองว่าไอ้ความเป็นทรัมป์บวกกับสกอตต์เบสเซนต์เนี่ย เป็นไปได้ดันขึ้นต่อ เป็นไปได้อ่ะก็มีอยู่ทำไงผมคงไม่ได้เป็นแบบปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ผมคงทำแบบที่ผมบอกเมื่อกี้ ก็เล่นๆไปก่อนไม่เพิ่มทุนแต่เล่นๆไปก่อนก็ core port ก็อาจจะต้องเป็นเน้น core ของ core แล้วกัน core ของ core ก็ต้องเน้น S&P 500 นอก core ของ core ก็เป็น core port อยู่ดีเนี่ยแหละก็อาจจะต้องเป็นพวก Mag 7
ค่ะ
เลยออกไปเป็นพวก Satellite เนี่ยก็เน้นเป็นพวกธีมต่างๆก็จัดไปใส่ไปขึ้นอยู่กับจังหวะและเวลานะครับ
ค่ะแล้วคือถ้า Non-U.S ล่ะคะพี่ปิงคะคือพวก ตลาดอื่นๆในโลกจริงๆไม่ใช่อเมริกาก็ขึ้นเหมือนกันนะคะฝั่งเอเชียญี่ปุ่นเกาหลีก็ขึ้นเวียดนามก็ขึ้นนะคะมีแค่ไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปไหนมากนะคะเราอาจจะอยู่ในสาย
ครับ ครับ
laggard นะคะNon-U.S เนี่ย พี่ปิงมองภาพยังไงมันยังจะไปต่อได้ไหมแล้วมันยังน่าลงทุนเอาไว้ในพอร์ตอยู่หรือเปล่าตอนนี้
ก็น่าลงทุนฮะก็ถือว่าเป็น Satellite เป็นตัว growth คนที่เราต้องมีก็ต้องมีจีนมีอินเดียมีเกาหลี
ค่ะ
ญี่ปุ่น ไม่แน่ใจ <laughs> ญี่ปุ่นไม่แน่ใจแต่ก็เอาได้แต่ว่าญี่ปุ่นมันคงต้องเป็นเลือกเป็นหุ้นแล้วแหละ คงไม่เอาเป็น
ค่ะ
index อะนะครับ คือมันต้องมีอยู่แล้วอะครับคุณกีตาร์การจัดพอร์ต การลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงทั้งหมดมันคงอย่างที่บอก core port มันก็ ไม่ได้หมายความว่ามันจะ 50% เลยนะ core port มันจะ 40% เรามีพื้นที่อื่นๆอีก 60% ก็ขึ้นอยู่กับจะจัดยังไงนะครับ แล้วเผอิญว่าในหัวผมมันมีแต่คำนี้ด้วยที่เคยบอกคุณกีตาร์ไปแล้วคือ TINA มัน there is no alternative มันไม่มีทางเลือกอื่น มันไม่มีทางเลือกอื่นคุณก็ดอกเบี้ยมันต่ำเงินเฟ้อมันกำลังจะสูง จะให้ถือเงินสดเฉยๆมันทำไม่ได้หรือถือเป็นพันธบัตรก็ไม่ดี ดีที่สุดก็คืออยู่ในสินทรัพย์เสี่ยงเพียงแต่ว่า บางเวลามันคงต้อง 100% บางเวลามันก็ไม่ถึง 100% บางเวลาเราก็อาจจะเป็นสินทรัพย์เสี่ยงทั้งหมดเต็มที่บางเวลาเราอาจต้องมี alternative อื่นๆ alternative ตอนนี้ก็คริปโตทองแต่ตอนนี้เรารู้แล้วแหละว่าคริปโตทอง มัน outflow นี่หว่าเราก็ไม่ต้องไปยุ่ง หุ้นก็ดูเหมือนจะยังไปต่อได้เราอาจจะรอเอาเงิน รอเอาเขาเรียกเนี่ยถอนออกมาเป็นเงินสดบ้างเล็กน้อยรอเอากลับเข้าไปในหุ้นอีกครั้งหนึ่งก็ได้ นะครับแต่แน่ๆธีมใหญ่คือความเชื่อของผมก็คือลุยต่อในปีหน้าทีน่าคือคำว่าทีน่ามันฝังหัวผมนะถ้าหลายคนอาจจะมองว่า ผมแม่งบู๊หรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่เรื่องบู๊ผมถูกฝังด้วยเรื่องคำว่าทีน่า There is no alternative มันไม่มีทางเลือกอื่นจริงๆก็ดอกเบี้ยต่ำเงินเฟ้อสูงจะให้ผมไปถืออะไรอ่ะใช่ป่ะก็ต้องเบทหุ้นเนี่ยแหละ
ค่ะ แต่คือทำไมทองถึงจะไม่ใช่ alternative สำหรับพี่ปิงคะตอนนี้
คือมันเป็น alternative แต่เวลานี้มันไม่ใช่
อืม
เข้าใจนะเวลานี้เวลานี้ทำไมถึงไม่ใช่เราก็คุยกันไปแล้วครั้งสองครั้งที่ผ่านมาว่าก็มันขึ้นมา
ค่ะ
ให้ผลตอบแทนเนี่ย รุนแรงรวดเร็วแบบผิดปกติไปแล้วช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เขาเคลียร์ของกันอยู่เราก็รอให้แรงขายจากพวกเก็งกำไรเนี่ยให้มันซาไปให้หมด เมื่อแรงขายจากการเก็งกำไรซาไปให้หมดมันก็จะเหลือแรงซื้อที่มันยั่งยืนกว่าเช่นแรงซื้อของพวกสถาบันการเงินแรงซื้อของธนาคารกลางแรงซื้อ ETF ต่างๆเนี่ย เราก็จะรอดูพวกเนี้ย มันยังมีอยู่ไหมมันยังถืออยู่เดี๋ยวมันก็อาจจะมีการซื้อเพิ่มเราค่อยไปรอจังหวะนั้นแต่ตอนเนี้ย ก่อนหน้านี้ทองมันมีการผสมปนเปไงครับมันไม่ได้ขึ้นเพราะว่าอ๋อ เฟดจะผ่อนคลายการเงินเฟดจะเลิก QT โลก geopolitics risk อะไรก็แต่มันไม่ได้ขึ้นด้วยเหตุผลมันขึ้นด้วยแรงเก็งกำไรเยอะ ตอนนี้ก็ต้องเคลียร์พวกนักเก็งกำไรออกไปก่อน พอเคลียร์เสร็จทองเริ่มเงียบมันก็จะกลับมาน่าสนใจสำหรับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะจังหวะที่เป็นใจว่าเขาเคลียร์ของเสร็จเนี่ยมันอยู่ที่ตัวระดับราคาหรือว่าพี่ปิงดูว่าอยู่ที่ตรงไหนคะ
พูดถึงระดับราคาแล้วผมไม่แม่นยำแล้วผมก็โดนด่าผ่านรายการนี้หลายครั้ง <laughs> ย้ำอีกทีหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นเรื่องระดับราคาเนี่ยเราคงไม่ใช่สังเกตนะคุณกีตาร์ นะครับ อะไรที่ทำให้ผมแบบว่าดูยังไปต่อได้คนยังพอจะฟังเราได้อยู่บ้างก็คือเหตุผล นั่นหมายความว่าเหตุผลมันก็ต้องขึ้นอยู่กับบรรยากาศความเป็นไปการเคลื่อนไหวในช่วงเวลานั้นๆซึ่งตอนนี้ผมว่า
อืม ค่ะ
ทองมันยังเคลียร์ไม่เสร็จ
ค่ะ
ต้องรอดูไปเรื่อยๆก็รอดูเราไม่รีบผมเอาตรงผมมีเป้าหมายอยู่ก็คือ นู่นใกล้ตรุษจีนปีหน้าแล้วค่อยคิดกัน